โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับ Mooliw Channel นะครับผมโอเคในวันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับเจอปัญหานะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับที่เป็นการ เล่นเกมนะครับเพื่อรับรางวัลนะครับปกตินะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับต่อวันนะครับมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงในการทำนั่นเองนะครับก็คือการแชร์เพื่อรับรางวัลแต่ในวันนี้นะครับ เป็นแคมเปญของ สิบสอง สิบสอง นะครับ ยอดเงินก็จะขึ้นไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง บาทกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแต่ประเด็นมันอยู่ที่นะครับมีหลายคนถามเข้ามาว่าอ่าบางคนนะครับทำยอดครบแล้วนะครับแต่ทำไมถอนเงินออกมาไม่ได้นะครับอ่าเงินไม่ยอมเข้า wallet นะครับติดปัญหาตรงไหนนะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่าอ่ามันขึ้นนะครับละเมิดอะไรสักอย่างนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแล้วก็อ่าไขข้อสงสัยเพื่อนๆนะครับแล้วก็หาวิธีแก้ไขให้นะครับผมโอเคนะครับ อ่ะขอพูดถึงประเด็นแรกก่อนครับก็คืออ่าการที่มันขึ้นว่าอ่าอันนี้นะครับอ่าเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วมันขึ้นว่าละเมิดอ่าละเมิดตรงนี้นะครับอ่า มันเป็นเพราะว่านะครับมีนะครับ เพื่อนของเราที่มากดให้นั้นนะครับอ่านับจาก คนแรกที่มันขึ้นว่าละเมิดแบบนี้นะครับคนนั้นคือคนที่เหมือนเป็นการผิดกฎระเบียบนะครับของกิจกรรมของเกมนะครับอ่าเป็นการ ใช้มือถือเครื่องเดียวล็อกอินหลาย ไอ ดี อ่าหลาย user อย่างเงี้ยนะครับอ่าระบบมันก็จะตรวจสอบตรวจจับได้นะครับ อ่าก็คือไม่ใช่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียวที่เล่นในเครื่องนั้นแล้วมากดเข้าลิงก์ของเรานะครับมันก็จะทำให้ขึ้นอ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเรานั้นจะเสียสิทธิ์ไปโดยปริยายนะครับเพราะว่าคนอื่นๆถัดจากนั้นที่เข้ามานะครับก็จะขึ้นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับอ่าถัดจากคนที่ทำผิดนะที่เหลือก็จะกลายเป็นว่าอ่า เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับเขาจะตรวจสอบนะครับเขาอ่ามันเป็นของระบบอ่า เอ ไอ เนาะ นะครับเขาจะพิจารณาว่าเรานั้นตั้งใจที่จะโกงนะครับอ่าโดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าอ่ามันเป็นเพราะว่าคนที่กดให้เรานั้นเขาทำการสับเปลี่ยนอะไรมาไม่รู้นะครับโดยรูปแบบไหนไม่ทราบนะครับอ่าเพราะว่าเขาเป็นการป้องกันในส่วนนี้นะครับเผื่อใครปั๊มให้ตัวเองใช้หลาย ไอ ดี อะไรเงี้ยนะครับอ่ามันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าให้ชัวร์คือชวนเพื่อนที่ รู้จักจริงๆนะครับรู้ว่าอ่าเขาไม่โกงนะครับ เขาไม่มีการอ่าบางบางครั้งอ่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจโกงหรอกอาจจะมีการสับเปลี่ยนอ่า ไอ ดี user ใช้ของแฟนของตัวเองในเครื่องเดียวอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์อ่า ระบบเป็นอย่างนี้นะครับทำให้เป็นอย่างนี้ไปนะครับก็หมดสิทธิ์ไปโดยปริยายต่อให้เราทำจนครบก็อ่าไม่มีสิทธิ์ถอนเงินนั่นเองนะครับอ่าในส่วนของการถอนเงินนะ ต่อมาบางคนบอกว่าอ่า อ่าครบแล้วแต่ถอนเงินไม่ได้อ่าที่พูดมาเมื่อกี้คือหนึ่งประเด็นนะครับถ้าสมมุติว่าขึ้นละเมิดแล้วนะครับอ่ามันจะถอนเงินไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าอ่าไม่ผิดอะไรเลยนะครับไม่ผิดอะไรเลยแต่ถอนเงินไม่ได้นะครับอันนี้ต้องไปเช็คว่าอ่าทำครั้งแรกหรือเปล่าของตัวเองอ่ามี wallet ของ Lazada หรือยังนะครับเป็น Lazada Wallet นะครับอ่า ต้องให้มี wallet ก่อนนะครับถึงจะสามารถอ่า ถอนถอนเงินเข้าสู่ wallet ได้อ่าถ้าใครยังไม่มีก็เข้าไปตรงนี้เลยครับเปิดใช้งาน Lazada Wallet นะครับแล้วก็เปิดใช้งานให้เป็นที่เรียบร้อยกรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยหลังจากนั้นค่อยเล่นกิจกรรมใหม่นะครับอ่า ในรอบนั้นก็อาจจะถือว่าเป็นการโมฆะไปนะครับ ไม่ไม่ได้อะไรเลยนะครับอ่าแต่นะครับวันนี้นะครับมีอ่าอีกหนึ่งสิ่งดีๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังก็คือสมมุติถ้าใครนะครับติดปัญหานะครับแล้วไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆไม่รู้จะไปถามใครถามช่องไหนก็แล้วถาม YouTube ช่องไหนๆก็ไม่มีใครรู้นะครับแนะนำเลยว่าให้เข้าไปที่ แชทโดยตรงนะครับกับแอดมินของ Lazada นะครับผมอ่าซึ่งคำตอบต่างๆที่ผมเพิ่งอธิบายไปนะครับก็ผมก็ได้มาจากแอดมินนั่นเองนะครับผมอ่าแอดมินเป็นคนชี้แจงให้ฟังนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองแต่ใครมีปัญหานอกเหนือจากนี้นะครับก็เข้าไปคุยได้นะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าบัญชีเลยนะครับเข้ามาที่หน้าบัญชีของเราแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับจะมีอยู่ตรงนี้อ่า เขียนว่าแชทกับ Lazada นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับแชทกับ Lazada นะครับอ่า หลังจากนั้นเราก็สอบถามได้เลยนะครับอ่าอาจจะบอกว่าขอคุยกับ อ่าแอดมิน ที่เป็นคนอ่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับส่งไปก่อนนะครับเพราะว่าปกติแล้วจะเป็นระบบอ่า เอ ไอ ในการ ตอบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอคุยกับคนนะครับเจ้าหน้าที่บริการโอเคนะครับเนี่ยเราก็ เขาจะถามอะไรเรากลับมาเราก็คุยปัญหาที่เราเจอเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับอ่า ถ้าอ่าส่วนถ้าใครนะครับไม่รู้ว่าอ่าจะ ต้อง เข้ามานะครับแชทกับแอดมินยังไงอาจจะหาไม่เจอหรือไม่มีแอปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับจะได้เข้าผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มีอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ รับชมวิดีโอนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้Mooliw Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ